โอเคครับ ตอนนี้ จะไปแล้วครับ ประมาณนี้ฮะ แต่มันหนักนะครับ ขับแล้วนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่นะครับ มารับ มารับล้อนะครับ เนี่ยฮะล้อซื้อมา ซื้อมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนล้อหน้านะครับ นะครับ โอ้ มันกล้องหนักครับ ตอนนี้ทางลูกรังนะครับ ค่อนข้างจะ ลูกรังมาก ก็ ค่อนข้างจะดีกว่า สองล้ออยู่นะครับ เพราะว่าจับพายเองได้นะครับ ถ้าเป็นสองล้อลำบากนะครับจับแฮนด์แต่นี้สามารถปล่อยมือได้นะครับ นะฮะ ครับ คันเร่งเบรกนะครับ นะฮะเข้าป่าเลยครับ เอาปล่อยมือเข้าป่าเลยนะครับ แต่ก็ได้ฮะ ครับ อ่า นะครับ เข้าร่มนะครับภาพ แจ่มแจ้งนะครับเนี่ยฮะ เต็มมุมครับ นะครับล้อหลังนะครับ เห็นไหมครับ ล้อหลัง ล้อเดียวนะครับ ล้อหน้าสองนะครับนะฮะ ก็ ลักษณะประมาณนี้นะครับ สามล้อคันนี้นะฮะ ด้านสว่างมากนะครับด้านนี้ วันนี้ก็ไปซื้อ ไปซื้อล้อมาเปลี่ยนนะครับยางนะครับยาง ยางหน้านะครับ นะฮะ ตัวนี้ คู่ละพัน คู่ละพันกว่าบาทนะครับ เปลี่ยนยางใหม่นะครับ เพราะว่าล้อรถเข็นนะครับซื้อมา ไม่แนะนำนะครับราคาถูก ราคาถูกจริงนะครับแต่ยาง ยังไม่ได้ใช้งานเลย แค่ทดลองเฉยๆหมดแล้วครับยางหมดแล้ว ก็เลยซื้อตัวใหม่มานะครับสั่งซื้อแต่หาซื้อยากนะครับ หาซื้อยากมาก ผมหาใน Lazada กว่าจะเจอนะครับของดี ก็ไม่รู้ว่าจะดีดีไม่ดีนะครับต้องลองดูก่อนนะครับ มารับยาง จะเปลี่ยนยางค่อยลองกันใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะขับลองถ้าเปลี่ยนยางมันจะนิ่มจะแรงขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ไปเลยนะครับ เหยียบคันเร่งวิ่งนะฮะ แต่พวงมาลัยไม่มีทดเกียร์นะครับ มันก็เลย รู้สึกว่าพื้นแข็งๆนะครับ เวลามันตกหลุมนะครับมันจะสะบัดนะครับ ต้องจับให้แน่นหน่อย เลี้ยวจะเร็วหน่อยนะครับ นะ ถ้าปล่อยพวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย เลี้ยวเองเลยนะฮะ เจ็บมากนะครับ ไม่รู้จะจับยังไงละหนักมากเลย เข้าร่มดีกว่านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเกียร์ถอยนะครับ ยังไม่มีระบบถอย ยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่ทำระบบถอยเลย เดินหน้าอย่างเดียวถอยคือ เอาขาถอยลง ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้กำลังจะออกถนนใหญ่ แต่ก็ต้องเสียวเรื่องรถหน่อยนะฮะ เพราะรถยังไม่มี ไฟท้าย นะครับ ไฟท้ายมีแต่ไฟเบรกยังไม่มีนะครับไฟเลี้ยวยังไม่มีนะครับ ต้องดูรถ เยอะๆนะครับ การจับก็ลำบากหน่อยนะฮะ ไปแล้วครับไป ไปดีกว่า รถคงหายไปแล้ว ถนนใหญ่วิ่งนิ่มเลยฮะ นิ่มนิ่มนิ่ม เลี้ยวนะครับเลี้ยวต้องเลี้ยวเบาๆนะครับ เลี้ยวเบาๆนะครับ เลี้ยว มีทางลูกรังนะครับ มาถึงทางลูกรังนะฮะ โอ้เข้าขาเลยครับ ฟังเสียงครับเสียงแรงนะ ความที่ตกจะปลิวเอานะครับ ลองเปลี่ยน เป็นทางนอกก่อนนะครับ